ในโลกที่มีสงครามต่อต้านความจน ในโลกที่มีสงครามต่อต้านความจน สงครามต่อต้านมะเร็ง สงครามต่อต้านไม่ให้วัยรุ่นท้อง และสงครามต่อต้านผู้ก่อการร้าย
กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อระงับสงครามทำให้เกิดสงครามมากขึ้น กลุ่มเคลื่อนไหวยาเสพติดทำให้ยาเสพติดมากขึ้น เราพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการ กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อระงับสงครามทำให้เกิดสงครามมากขึ้น กลุ่มเคลื่อนไหวยาเสพติดทำให้ยาเสพติดมากขึ้น เราพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการ คุณต้องพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ต้องการ คุณต้องพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ต้องการ ความจริงก็คือ ถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือว่ามันเลวร้ายแค่ไหน อ่านเกี่ยวกับมันตลอดเวลา และพูดว่ามันแย่แค่ไหน คุณก็ทำให้มันเกิดขึ้นอีก ความจริงก็คือ ถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือว่ามันเลวร้ายแค่ไหน อ่านเกี่ยวกับมันตลอดเวลา และพูดว่ามันแย่แค่ไหน คุณก็ทำให้มันเกิดขึ้นอีก
หลายครั้งที่คุณพูดว่าเจมส์ผมต้องรู้ข่าวสาร หลายครั้งที่คุณพูดว่าเจมส์ผมต้องรู้ข่าวสาร บางทีคุณต้องรู้ข่าวสาร แต่ไม่จำเป็นต้องให้มันท่วมท้น บางทีคุณต้องรู้ข่าวสาร แต่ไม่จำเป็นต้องให้มันท่วมท้น
ทำตัวให้เป็นเหล็กกล้าและอย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไม่ต้องการทำตัวให้เป็นเหล็กกล้าและอย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไม่ต้องการและใส่ใจกับสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นและใส่ใจกับสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น
ในโลกที่มีสงครามต่อต้านความจน ในโลกที่มีสงครามต่อต้านความจน สงครามต่อต้านมะเร็ง สงครามต่อต้านไม่ให้วัยรุ่นท้อง และสงครามต่อต้านผู้ก่อการร้าย
กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อระงับสงครามทำให้เกิดสงครามมากขึ้น กลุ่มเคลื่อนไหวยาเสพติดทำให้ยาเสพติดมากขึ้น เราพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการ กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อระงับสงครามทำให้เกิดสงครามมากขึ้น กลุ่มเคลื่อนไหวยาเสพติดทำให้ยาเสพติดมากขึ้น เราพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการ คุณต้องพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ต้องการ คุณต้องพุ่งประเด็นไปในสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ต้องการ ความจริงก็คือ ถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือว่ามันเลวร้ายแค่ไหน อ่านเกี่ยวกับมันตลอดเวลา และพูดว่ามันแย่แค่ไหน คุณก็ทำให้มันเกิดขึ้นอีก ความจริงก็คือ ถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือว่ามันเลวร้ายแค่ไหน อ่านเกี่ยวกับมันตลอดเวลา และพูดว่ามันแย่แค่ไหน คุณก็ทำให้มันเกิดขึ้นอีก
หลายครั้งที่คุณพูดว่าเจมส์ผมต้องรู้ข่าวสาร หลายครั้งที่คุณพูดว่าเจมส์ผมต้องรู้ข่าวสาร บางทีคุณต้องรู้ข่าวสาร แต่ไม่จำเป็นต้องให้มันท่วมท้น บางทีคุณต้องรู้ข่าวสาร แต่ไม่จำเป็นต้องให้มันท่วมท้น
ทำตัวให้เป็นเหล็กกล้าและอย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไม่ต้องการทำตัวให้เป็นเหล็กกล้าและอย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไม่ต้องการและใส่ใจกับสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นและใส่ใจกับสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น
Sorry ass D J.